โลกที่มีผู้ใฝ่หาท้องฟ้า โลกที่มีผู้อยากใกล้ท้องฟ้ายิ่งขึ้น โลกที่คนกลุ่มหนึ่งครอบครองพลังลึกลับที่สามารถโบยบินบนท้องฟ้าได้ กาเดีย ณที่แห่งนั้นมีตำนานเล่าขานกันอยู่ว่าณสุดปลายขอบฟ้าอีกฟากหนึ่งของหมู่เมฆที่อยู่ไกลโพ้นมีแดนสวรรค์สีทองอยู่ที่นั่น และนี่ก็คือเรื่องราวของครูเด็กหนุ่มสลัดเวหาผู้มีชีวิตอยู่เพื่อตามหาความฝันอย่างอิสระ และบันทึกเรื่องราวการผจญภัยที่น่าตื่นตาและความรักอันน่าประทับใจ เอเรเมนทาเจเรต เพื่อที่จะช่วยเรน คูและคนอื่นๆจึงได้ลอบเข้าปราสาทของวีเซน หลังจากฝ่าฟันอุปสรรคนานับประการในที่สุดคูก็ได้พบกับเรนอีกครั้ง และเพื่อจะช่วยเรนคูได้ต่อสู้กับวีเซนอย่างไม่คิดชีวิตทั้งที่ตนไม่มีอาวุธแต่กลับกลายเป็นว่า
นี่ ให้ฉันทำพันธสัญญากับคุณจะได้ไหม
เรนพูดอะไรออกมาน่ะทำไมถึงคิดจะทำแบบนั้นล่ะ
ก็เพราะเธอไม่สามารถใช้ฉันได้ยังไงล่ะ ถ้าอย่างนั้นสู้ให้คนที่ใช้ฉันได้อย่างเต็มความสามารถเป็นผู้ใช้ดีกว่า
เรน มันเพราะอะไรกัน เรน
ตอน แก่นศิลาแห่งความมืดและแสงสว่าง
หมอบลง
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ไอโซเลตลูมินัสเป็นความสามารถใช้แสงทำให้ตาศัตรูพร่ามัว
ฮะเรน
ยี่อ๋อ
ตอนนี้ล่ะรีบพาคนนั้นหนีกันเถอะ
ความแสบนักนะ แต่เอาเถอะ ยังไงฉันก็ยังมีแผนอยู่ต้นไม้แห่งสมบัติทั้งเจ็ดจะต้องเป็นของฉัน
เฮ้ยดูเหมือนจะหนีพ้นแล้วนะคะ นับว่าเป็นแผนการที่ชาญฉลาดมากเลยค่ะคุณเรน
แผนการเหรอ
อีเดนเรนไม่สามารถทำพันธสัญญากับมนุษย์สองคนในเวลาเดียวกันได้หรอกค่ะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นน่ะจึงไม่สามารถทำพันธสัญญากับวีเซนได้ตั้งแต่แรกแล้วนั่นเอง
ถ้าอย่างนั้น
เธอเล่นละครตบตาเมื่อกี้ก็เพื่ออาศัยจังหวะหนีจากวีเซนนั่นเองล่ะค่ะ
ละครตบตา อะ
คือ
เอาเถอะในเมื่อหนีรอดกันมาได้ก็ดีแล้วซิสก้าพวกเรารีบหาทางออกจากปราสาทหลังนี้กันเถอะ
ค่ะถ้าอย่างนั้น
อย่า ทำอะไรนะ
เทเด
เอาคืนมานะ
ทำไมต้องคืนด้วยเล่าในเมื่อเดิมทีมันเป็นของของฉันอยู่แล้วนี่ไม่เชื่อก็ดูสตรีเซเบอร์นี่สิ
เยอะรู้แล้วล่ะนะ
ทีนี้นะพอจับสัญญาณของพวกเคียร์ได้ก็รีบตามไปสมทบกันเลย อ้าว
เงย
อยู่นอกเขตสัญญาณค่ะ ก็คอยสักเดี๋ยวนะคะ
เงย
อ้ายแถวนี้น่าจะรับสัญญาณได้ชัดกว่านี่ ว้าวตรงนี้ยิ่งรับได้ชัดแจ๋วเลยขีดสัญญาณขึ้นเต็มเลย
ซิสก้าซิสก้า
ทางนี้ค่ะคุณครู
เฮ้ยถ้าเดินไปเจอกับดักขึ้นมาจะว่ายังไงอะ
ทางนี้เลยค่ะคุณครูไปตามทางนี้เรื่อยๆก็ อ้าว เฮ้ยดูเหมือนว่าจะไม่ปลอดภัยนะคะ
อ้าวเงย
เราไปหาเส้นทางอื่นกันเถอะ
เงยคงสายไปแล้วล่ะ
แย่
เงย โหตึมเลย เฮ้ย เฮ้ย
นี่
นี่มันควันอะไรกันเนี่ย
เรสน้ำตาค่ะใช้กับพวกสัตว์ร้ายได้ผลชะงัดนักละ
แต่ฉันว่ายิ่งทำให้มันโมโหหนักกว่าเดิมอีกนะ
ไม่จริงนะ อ้าว โอ้ยหมดอายุแล้วนี่นา
เงย แย่ดิ เย้ย
ฉันจะถ่วงเวลาไว้ให้เองอาศัยจังหวะนี้รีบประสานร่างกับคุณเรนเลยนะเร็วเข้า
อ๋อ อ่ะ อ่ะ
เอ้าเร็วเข้าซิ
เฮ้ย
ก็เพราะเธอไม่สามารถใช้ฉันได้ยังไงล่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
คุณเรนคุณครู
อ่ะอ่ะอ่ะ
ครู
เฮ้ย ฮับ เฮ้ยเฮ้ย
หมูทำอะไรอยู่ล่ะคะ
ไก่พวกกระจอกพันเนี้ยมันจะไปจะต้องถึงมือเรนหรอกนะ เฮ้ย เฮ้ยย่าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยย่าเฮ้ย เฮ้ย ยิ
โหเก่งแฮะ
ครูข้างหลัง
อ่า เย้ย อะไรกันนะ
ในที่สุดก็หาเจอจนได้รุ่นพี่ซิสก้า
โรเวน
ผมเป็นห่วงแทบแย่เลยนึกว่าโดนตัวลากูรัสกินเข้าไปแล้วซะอีกนะครับ
โรเอาไว้ค่อยคุยกันทีหลังตอนนี้รีบจัดการพวกมันก่อนดีกว่านะ
งั้นก็ช่วยไม่ได้นะเยอะเฮ้ยเยอะ
แกร่งเหลือเกินนะ
คู่ผสานระหว่างเคียร์กับโรเวนน่ะแม้แต่ที่อาร์คเอลเองก็ยังถือว่าเก่งจนหาตัวจับได้ยากเชียวละ
ถ้าคิดจะหือกับพี่เคียร์แล้วก็ไว้อีก100 ล้านล้านปีข้างหน้าค่อยว่ากันใหม่เถอะนะ
ร้อยล้านล้านเนี่ยตัวเลขมันไม่โอเวอร์ไปหน่อยหรือไง
ก็หมายความว่ามันไม่มีทางที่จะมีวันนั้นยังไงเลยยะ
สุดยอดเลย อย่างกับเป็นหนึ่งเดียวกับเอดูเลสอย่างนั้นแหละ
ขอบใจมากเลยนะโรเวนเคียร์
ปลอดภัยหรือเปล่าครับรุ่นพี่ซิสก้า
ไม่เป็นไรหรอก
คือ แขนเธอ
ฉันไม่เป็นไรหรอก
พันธสัญญาล้มเหลวเหรอ
ทำไงได้ล่ะก็ผู้ใช้ยังอ่อนประสบการณ์อยู่นี่นา
เป็นโอกาสดีมากเลยในเมื่อประสานร่างกันไม่ได้ถึงอยู่ด้วยกันไปก็ไม่มีความหมายเพราะงั้นเรามาคิดหาทางคุมตัวคุณเรนไปที่สำนักงานใหญ่กันดีกว่า
รุ่นพี่ครับทำแบบนั้นมันเกินไปมั้งอ๋อ
พวกเธอ
ไม่เป็นอะไรนะครับ หนีมาเหรอ
นี่เธอเป็นผู้ร่วมทำพันธสัญญากับวีเซนไม่ใช่หรือไง
ขอบใจนะ
ฉันไม่สนแล้วล่ะ เธอยอมเสี่ยงชีวิตเป็นสตินเลสก็เพื่อหมอนั่นไม่ใช่เหรอฮะ ทีแรกก็ใช่ ฉันน่ะ อยากที่จะอยู่เคียงข้างเขา โดยไม่สนว่าตัวเองจะต้องเป็นอะไร แต่ว่าสิ่งที่เขาต้องการมีเพียงพลังเท่านั้น เขาไม่คิดที่จะตอบรับความรู้สึกของฉันเลยสักนิด เธอเข้าใจไหมว่าการอยู่กับคนที่ไม่สนใจเรามันปวดร้าวขนาดไหนเนี่ย
ถ้าเป็นอย่างนั้น ซื้อให้คนที่ใช้ฉันได้อย่างเต็มความสามารถเป็นผู้ใช้ดีกว่า
แก่นศิลาเนี่ยเหนี่ยวรั้งความรู้สึกที่ฉันมีต่อเขามาตลอด แต่ว่า มันถึงที่สุดแล้วล่ะ ช่วยพาฉันหนีออกไปจากที่นี่ด้วยเถอะนะ
ฉันน่าเวทนาอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายที่ทำให้อีดินเรดไม่สิผู้ชายที่ทำให้ผู้หญิงต้องเป็นทุกข์แบบนี้จะเป็นศัตรูตัวร้ายของมนุษย์แท้ๆเลยรีบๆลืมผู้ชายคนนั้นแล้วก็ออกค้นหาชีวิตที่มีความสุขเถอะค่ะฉันจะคอยเป็นกำลังใจให้เอง
คุณเพิร์ลรู้จักเส้นทางในปราสาทแห่งนี้ดีสินะครับใช่ไหม
ได้ออกมาข้างนอกสักที อากาศข้างนอกเนี่ยสดชื่นกว่าข้างในจริงๆเลยนะไว้
ไม่เป็นอะไรนะครับรุ่นพี่
ถ้านั่งกระเช้าเนี่ยเข้าไปหอคอยอีกฟากก็จะเจอทางลัดออกไปข้างนอกได้
รุ่นพี่อย่าดิ้นสิครับ
ทีนี้ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องหลงทางแล้วสินะคะ เดี๋ยวฉันกลับไปรับเคลียร์กับโรเวนก่อนนะเดี๋ยวก็กลับมาแล้วล่ะเราอยู่ตรงนั้นอย่าไปไหนนะคะ
เออ
ฉันไปเปิดประตูก่อนนะ
อืม
ก็เพราะเธอไม่สามารถ ใช้ฉันได้ยังไงล่ะ
เออคือ
ขอโทษนะ คงเกลียดฉันแล้วล่ะสิ
ฮะ
เพราะฉันพูดจาทำร้ายจิตใจแบบนั้น เธอเลยเกลียดฉันแล้วสินะ
อ๋อ อืม ที่ฉันน่ะไม่สามารถใช้พลังของเรนได้อย่างเต็มที่มันก็จริงอ่ะ เพราะงั้น ฉัน
คือ
ผ่านตรงนี้ไปแล้วลงบันไดที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ก็จะสามารถออกไปข้างนอกได้
อ๋อ
ที่นี่มัน
<laughs>
ฮะ แล้วเพลอล่ะฮะ
มาจนได้นะ ให้คอยซะแทบแย่
วีเซน
เท่านี้พอใจหรือยัง วีเซน
เธอทำได้ดีมาก
คุณพา
โง่เง่าจริงๆละครตบตาแค่นั้นก็หลงเชื่อซะแล้ว ใช่แค่ละครตบตาแน่เหรอ นั่นน่ะเป็นแค่ละครตบตาแน่นะ ก็ใช่นะสิ
เอาละจงส่งต้นไม้แห่งสมบัติทั้งเจ็ดมาซะโดยดี
ฝันไปเถอะหน้า
ลุยเลยเชียร์
โอเค โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
เป็นอะไรไปนะเคีย
ไม่ไหวแล้ว มันหิวจนไม่มีแรงเลยอ่ะ
เออ อุ้ย เอ้ยก็เพิ่งกินเข้าไปเองไม่ใช่หรือไงนะ
นิดนิดหน่อยหน่อยแค่นั้นน่ะมันไม่พอยาไส้หรอกนะไม่พอไม่พอ
งี่เง่าสิ้นดียอมทำตามที่บอกแต่แรกสักก็ไม่ต้องเจ็บตัวแล้วแท้ๆ
ยา
ทีนี้ไม่มีการออมมือแล้ว ลาวสเนเกอร์
ยา
คุณครูเฮ้ย
โอ้
อะ
นี่ยิงหมดแม็กแล้วเหรอ
โอ๊ย หน่อยแน่ ยังไม่หมดแค่นี้หรอกเอ้า คุณครู
จอดง่ายๆแค่นี้ก็ไม่ใช่ฉันนะเซ่
เฮ้
ยา
ย ดื้อด้านซะจริงๆเลิกเล่นกันสักที
คือ
เสียใจด้วยนะแต่แกตายซะเถอะ ถ้าฉันไม่ฆ่าเจ้านี้ทิ้งซะฉันก็ทำพันธสัญญากับเธอไม่ได้นะสิ อย่าแค้นกันเลยนะ เธอผิดเองที่ไปทำสัญญากับไอ้กระจอกพันนี้นะ
ไม่ยอมตายหรอกนะ ฉันมีสัญญาที่ให้ไว้กับเรนอยู่
งั้นเหรอ แต่ชีวิตแกกำลังจะจบเดี๋ยวนี้แล้ว ลาสเนเกอร์
เฮ้ยตอนนี้ล่ะ
เฮ้ยอะไรกัน
เกิดอะไรขึ้นกันอะ
อย่างนี้นี่เองครูใช้เชือกตะขอเป็นสายล่อฟ้าแล้วใช้มันส่งกระแสไฟฟ้าย้อนกลับไปโจมตี
แกนะแก ทำแสบนักนะ
คือ
โอ้ นั่นแหละต้นไม้แห่งสมบัติทั้งเจ็ด
คุณครู คุณเรน
เย้
อ้อ
สุดยอดวิเศษที่สุด นี่นะเหรอพลังของต้นไม้แห่งสมบัติทั้งเจ็ด ทั้งคู่ควรกับฉันซะจริงๆจะต้องเอามาครอบครองให้ได้
ยา
กะไว้แล้วเชียวถ้าผู้ใช้มันไม่ได้เรื่องถึงเป็นสมบัติก็ไม่มีค่าอะไรหรอก
เฮ้ย
เอาเนี่ยไปกิน
เฮ้ย เฮ้ย
นั่นมัน
ทำไมเหรอ
ความแม่นยำในการโจมตีของวีเซนกำลังลดลงแล้วล่ะ
ติเลสคนนั้นกำลังหวั่นไหวอยู่นะ
นี่เพอทำให้เล่นอยู่ได้รีบจัดการเผด็จศึกกับมันสักทีสิ
นี่วีเซน ถ้าเธอได้อีดิเรสที่มีพลังร้ายกาจที่สุดมาแล้วฉันล่ะ
พูดอะไรของเธอ มีสมาธิกับการต่อสู้หน่อยซิ
คุณเพร์ล
คือ ร่วมขับขานบทเพลงกับฉันสิขับขานตามที่ใจรู้สึก
ฮะ
มาร่วมกัน ขับขานบทเพลงไปพร้อมกับฉัน
บทเพลง ได้ยินเสียง ไหลผ่านเข้ามา เสียงบทเพลงของเรน
บทเพลงนี่มันนี่ครูสามารถใช้ไม้ตายไร้กาจขนาดนี้ได้แล้วเหรอ
เป็นเพราะตอนนี้จิตใจของทั้งสองรวมกันเป็นหนึ่งเดียวแล้วสินะ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อโอ้ทำอะไรอยู่อะ
แอโร่สโลป
คุณครู
ยอดมากเลยค่ะคุณเรน
คุณครูก็เหมือนกันน่ะเอ๊ะ คุณเรนจะหลับตรงนี้ไม่ได้นะครับคงต้องพักผ่อนหน่อยละมั้งนะ
ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนะคะฉันน่ะลุ้นแทบแย่เลยละรู้มา
นี่
คือ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เฮ้ยนี่มัน
ท่าทางจะไม่ค่อยโสภาซะแล้วสิ
รีบหนีกันเถอะครับที่นี่กำลังจะถล่มลงมาแล้ว
ฮะ
คุณครูคุณเรนเร็วเข้าสิ
ให้ตายดิอยากจะตามตัวอีกนานแค่ไหนเนี่ย
พูดอะไรอย่างนั้นล่ะคะก็พวกเราเป็นเพื่อนร่วมเดินทางกันไม่ใช่เหรอ
ฉันจำไม่ได้เลยนะว่าเราเคยเป็นอย่างนั้นกันด้วยอ่ะ
ก็ฉันนับคุณครูเป็นพวกเดียวกันแล้วนี่นา
อย่ามาพูดบ้าๆนะ
แต่คุณครูกับคุณเรนก็ใช้พลังอันร้ายกาจถึงขนาดนั้นได้เชียวนะครับเยี่ยมเลย
แบบนี้อาร์คเอลอย่างเราคงเพิกเฉยอยู่ไม่ได้แล้วล่ะ
ถูกต้องแล้วนะคะถึงคุณครูจะยังเป็นแค่มือใหม่ที่เพิ่งเริ่มทำพันธสัญญาได้ไม่นานแต่ก็เป็นผู้ชายอีดินเรสที่เก่งกาจไปเสียแล้วล่ะค่ะ
จะบอกอะไรให้นะไม่ว่ายังไงมันก็ไม่ใช่โครงการอะไรของพวกเธออยู่ดีเรนก็พูดอะไรออกไปบ้างดิอ้าวเรนล่ะ
อ้าว
อ้าว
และแล้วคูกับเรนซึ่งมีเป้าหมายจะเดินทางไปยังอีดิวการ์เด้นดินแดนแห่งตำนานก็ได้เริ่มออกเดินทางไปพร้อมกับพวกซิสกา ทว่าปริศนาต่างๆยังมีอยู่อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัวตนของสตินเรสหรือองค์กรลึกลับที่หมายตัวเรน การเดินทางของพวกเขาเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น
เรนไปกันเถอะ
หยาดน้ำตาหยดเดียวที่ไม่เลือนหายไปจากความทรงจำความหมายที่ถูกซ่อนเร้นอยู่ของมันคืออะไรกันแน่ความจริงของหญิงสาวที่จะต้องรู้ให้ได้สักวันตอนที่ 5 หยาดน้ำตาในวันนั้น